ครัวเรือนต้นแบบ Best Practice นายเพ็ชรรัตน์ ทองแม่นศักดิ์ อายุ หกสิบเจ็ด ปีบ้านเลขที่ สามสิบหก หมู่ที่ หก บ้านหม้อคำ ตำบลคูคำ อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น การขับเคลื่อนการดำเนินงานการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สจพอซำสูง โดยหลักปฏิบัติการสี่ททัศนคติทักษะทรัพยากรทางออก ครัวเรือนต้นแบบนายเพ็ชรรัตน์ ทองแม่นศักดิ์ อายุ หกสิบเจ็ด ปี ตกเกณฑ์มิติด้านรายได้ประเภทครัวเรือนพัฒนาได้สภาพปัญหาในครัวเรือน นายเพ็ชรรัตน์เป็นผู้พิการด้านสมองและกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรง ไม่สามารถประกอบอาชีพได้มีสมาชิกในครัวเรือน สองคนคือนางนาฏยาทองแม่นศักดิ์ภรรยาอายุ หกสิบหก ปี ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า แต่เนื่องจากสุขภาพไม่แข็งแรงสายตาฝ้าฟางจึงทำงานหนักไม่ได้รายได้หลักมาจากตัดเย็บซ่อมเปลี่ยนซิปเสื้อผ้าและซักรีดเสื้อผ้า เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยยังชีพผู้พิการของสามี เฉลี่ยเดือนละ สามพัน บาท ทั้งสองคนไม่มีบุตรรายได้จึงไม่เพียงพอ ทักษะและทรัพยากรนายเพ็ชรรัตน์มีทักษะในการเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง ปลูกผักสวนครัวและนางนาฏยามีทักษะในด้านการตัดเย็บเสื้อผ้า เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายดูแลครอบครัวความต้องการของครัวเรือน นายเพ็ชรรัตน์ ต้องการความช่วยเหลือด้านการส่งเสริมอาชีพ เพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งสามารถประกอบอาชีพที่บ้านได้ เนื่องจากสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง การบูรณาการให้ความช่วยเหลือจากภาคีการพัฒนาเจ็ดภาคส่วนด้านมิติรายได้นายเพ็ชรรัตน์ได้รับการฝึกอบรมอาชีพครัวเรือนที่มีปัญหาด้านอาชีพและรายได้ตามแนวทางการสร้างสัมมาชีพชุมชน อาชีพปลูกผักสลัดแบบไฮโดรโปนิกในกล่องโฟม งบประมาณจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอซำสูง และได้รับงบประมาณสนับสนุนวัสดุอาชีพตัดเย็บซ่อมเสื้อผ้า งบประมาณจากกองทุนคนซำสูงฮักแพงเบิ่งแยงกัน ภายใต้โครงการโฮมบุญแก้จนคนซำสูง เพื่อบูรณาการความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนเป้าหมายการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที พี แมป ผู้ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางและปัญหาอื่นๆในพื้นที่อำเภอซำสูงให้ได้รับความช่วยเหลือตามสภาพปัญหาในมิติต่างๆเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน